เพราะว่านี้เป็นเวทีประชาชนครับ น้องๆเยาวชนเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับเป็นคนอีสานเป็นเด็กอีสาน
คนรุ่นใหม่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับเป็นใครบ้างครับ
คนแรกนะคะน้องเศรษฐวัฒน์เหมสุขแล้วก็คนที่สองน้องวีรพลสิมมา
ครับทั้งสองคนนี้นะครับอยู่ปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จากราชภัฏสุรินทร์ครับปรบมือดังๆครับ เชิญเลยครับแหมหนุ่มสาวอีสานนี่ทั้งหล่อทั้งสวยนะเชิญครับ
ครับ สำหรับเรานะครับนักศึกษานะครับวันนี้ก็มา เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นสำหรับให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวประโคนชัย ได้ ฟังนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวประโคนชัยหรือจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงนะครับถ้ารักประชาธิปัตย์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นะครับท่านที่ยังอยู่ข้างนอกนะครับเชิญเข้ามาเลยนะครับนะครับ เราจะมาพูด วันนี้นะครับพูดเรื่องอะไรนะครับเราจะมาแสดงความคิดเห็นให้พี่น้องประชาชนได้รู้นะครับว่ารัฐบาลช่วงนี้คือรัฐบาลปูยิ่งลักษณ์นะครับเขามีนโยบายยังไงนะครับ แฟนๆสายล่อฟ้านะครับมาเรียงครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เรามาเรื่องนโยบายแรกเลยนะครับ30 บาทนะครับ ขออภัยนะครับ300 บาทนะครับค่าแรง300 บาทพ่อแม่พี่น้องได้กันหรือยังครับ อยากได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ รัฐบาลทำได้ไหม นะครับประชาธิปัตย์ทำได้ไหม ครับขอเสียงปรบมือประชาธิปัตย์นะครับ นะครับวันนี้นะครับ ผลเสียของนโยบายค่าแรง300นะครับมันจะกระทบหลายส่วนนะครับ ถามว่าเป็น ดีไหมครับดีนะครับ300นี่ใครก็อยากได้ไหมครับพี่น้องประชาชนอยากได้ไหมล่ะ นั่นไงครับอยากได้แน่นอนครับทุกคนทั่วประเทศอยากได้แน่นอนนะครับแต่ผลกระทบ มันมีมากมายนะครับถ้าขึ้น300นะครับกระทบต่อรัฐบาลแน่นอน ถ้าขึ้น300 บาท แรงงานนะครับ ผู้ประกอบการนะครับจะต้องมาต่อรองกับรัฐบาลอีกต้องไปลดภาษี ต้องมาขูดกับพี่น้องประชาชนเพื่อเอาเงินส่วนนี้ไปให้กับผู้ประกอบการเพื่อจะขึ้นค่าแรงให้เราอีกนะครับก็จะกระทบหลายอย่างนะครับ ครับวันนี้ผมจะพูดอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง รับจำนำข้าวนะครับ ประชาธิปัตย์นะครับ รับประกันราคาข้าวนะครับพี่น้องประชาชนชอบไม่ชอบครับ ถ้าชอบขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ มันจะมีความแตกต่างเลยนะครับถ้ารับจำนำนี่เห็นไหมครับมีข่าวทุจริตเยอะแยะเลยนะครับทุจริตตั้งแต่สูงๆลงมาต่ำๆเลยนะครับการทุจริตเนี่ยพี่น้องประชาชนได้ไหมครับตันละ 15,000ได้ไหมได้หรือยัง อ้าวยังไม่ได้นะครับทำยังไงต้องมานะครับมาฟังวันนี้พา รายการสายล่อฟ้าจะมาแฉความจริงนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนได้ให้ได้ฟังวันนี้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับความจริงที่มีอยู่นะครับ นะครับสำหรับ เรื่องข้าวนะครับ มันจะมีผลกระทบนะครับ ถ้าสมมุติว่า ไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกลไกการตลาดนะครับพี่น้องประชาชนจะได้ถ้าได้ 15,000 จริงนี่มันก็โอเคนะครับ แต่เชื่อเลยครับว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ 15,000 นะครับ มันจะส่งผลกระทบหลายอย่างนะครับหนึ่งคือ พี่น้องประชาชนที่เอาข้าวไปเข้าโรงสีนะครับ พี่น้องขาย ได้จำนวนเต็มไหม ได้เต็มไม่เต็มครับ หักไหมครับก็หักไหม ความชื้นหักกี่เปอร์เซ็นต์20-30นะครับหักนะครับ ถ้าประกันราคาข้าวพี่น้องได้เต็มไม่เต็ม นะครับอันนี้คือ มันเรียกว่าข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ นะครับโอนใส่ธนาคารให้เลยนะครับโอ้ นะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ทีนี้เวลาถ้ารัฐบาลรับข้าวมาเยอะนะครับข้าวจะไปอยู่ที่ไหนมีที่เก็บไหมครับ ตอนนี้มีที่เก็บไหมครับ หอมกระเทียมมีที่เก็บไหมครับ มันสำปะหลังมีที่เก็บไหมครับ นั่นไงครับรัฐบาลจะเอาที่เก็บที่ไหนนะครับ มันไม่มีที่เก็บนะครับถ้ามีที่เก็บก็ต้องใช้เงินไปหาที่เก็บสินค้าทางการเกษตรนะครับก็เสียเงินไปอีกมากมายนะครับสู้เอาเงิน ที่ไปลงทุนตรงนั้นไปให้พี่น้องประชาชนดีไหมครับ ถ้าดีก็เสียงปรบมือหน่อยครับ นะครับสำหรับผมก็จะพูดในคร่าวๆให้พี่น้องคิดนะครับว่า นโยบายเป็นยังไงมันมีข้อเสียและข้อดียังไงนะครับ ก็จะให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับได้ชี้แจงอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องบุรีรัมย์ทุกคน ร้อนไหมครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยนโยบายนะครับที่ว่าจะให้ ข้าวของถูกเนี่ยมันจริงไหมครับ แพงทุกอย่างใช่ไหมครับ แพงทั้งแผ่นดินใช่ไหมครับ โอ้โหอย่างนี้แล้วพี่น้องจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับ ข้าวของก็แพงสินค้าก็แพง นะครับ แล้ว ไอ้ราคาที่น่าจะลดดันไม่ลดเช่นมันสำปะหลังเนี่ยทำไม1 บาทครับพี่น้อง บริหารไม่เป็นเหรอครับ มันสำปะหลังเนี่ยครับ พ่อแม่พี่น้องทำเกษตรกร มันสำปะหลังเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ3 บาทแล้วครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ1 บาท3 บาท2 บาท เราอยู่ประเทศไทยด้วยกันไหมครับพี่น้องครับ
มีมา50 ตังค์ด้วยนะครับโอ้
ทำไมไม่เหมือนกันเลยครับ สองมาตรฐานเหรอครับ แล้วอีกนโยบายหนึ่งผมไม่มั่นใจเลยว่าผมเรียนจบไปเนี่ยศึกษาไปเนี่ยผมจะได้ 15,000 ไหมครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ปี 3 แล้ว 15,000 มีแค่กรุงเทพกับปริมณฑล แล้วต่างจังหวัดอย่างเราๆเนี่ยจะได้ 15,000 ไหมครับ ขายข้าวเอา
ขายข้าวเอา
ผมไม่แน่ใจเลยว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ 15,000 กับผม ปีหน้าก็จบแล้ว ทำงานแถวบ้านเนี่ยจะได้ 15,000 ก็ไม่รู้
ยังไม่มีงานทำ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับสมน้ำหน้าพวกที่เชื่อมันครับ สมน้ำหน้าไอ้พวกตาบอดครับ วันนี้ผมดีใจนะครับที่พ่อแม่พี่น้องได้มาในวันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาแสดงความคิดเห็นให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับไว้โอกาสหน้าเราจะได้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับปรบมือดังๆให้กับน้องๆราชภัฏสุรินทร์ครับ น้องๆดีมากอย่าเพิ่งลงนะครับน้องๆครับเรามีดอกไม้มอบให้ครับ คืออันเนี้ยปัญหาคือข้างหน้านี่เขาบอกว่านั่งมองไม่เห็น <laughs> เราก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันแทนที่จะเอาออกอย่างเดียวน้องๆเอาไปด้วย
ขอมอบดอกไม้ให้น้องๆนะคะ
เอาไปด้วยขอบคุณมากทั้งคณะเลยขอบคุณมากครับปรบมือดังๆครับ <laughs> เห็นไหมครับ